ผู้วานผู้ใดขี้หยัง โคกคักโคกคักว่า มาสดคำหนึ่ง ตำบัว เอา นางมานางนี่ สวัสดีครับกล้องนั่น เลี้ยวบ่เห็น เอา มางับมาอีกงับมา อ่ำใส่กล่องนะ กิน แซ่บนะแต่เผ็ด น้ำตาไหล กราบสวัสดีครับผมพ้อกันกับช่องคักขนาดอีกแล้วคือเก่ามาเมื่อนี้ อากาศร้อนๆแต่ว่าคือจังพายุสิเข้านี่แหละครับ ตำรากบัว นี่ครับตำรากบัวใส่บักม่วงน้อยครับนี่ แล้วก็ใส่หัวหอยพร้อมเนี่ย ยั่วๆได้เนี่ย กินแบบบางทียังทวง ตำรากบัวใส่มะม่วงน้อยและก็ใส่หัวหอย มา ผักกับหลายซะเหลือเกิน อาจจะมีเสียงรถเสียงล่าเขาแล้วครับต้องขอโทษขออภัยมันอยู่ติดถนน กระลำม่วง ลมพายุมาอ่ะ อากาศมันเลยครึ้มครับ สะระแหน่ไม่ หอมหอมไม่สะระแหน่ ช่วงนี้กำลังสิเข้าหน้าร้อนครับ โรคท้องเสียก็ระบาดหนัก กินหยังก็พากันระวังเอาครับ โอ้ ยากลำบากซุมื้อโรคภัยไข้เจ็บหลาย ผู้ใดขี่รถโฟล์คลิฟต์เข้ามาบ่ <laughs> มึงขี่เข้ามาหยัง <laughs> มานี่มานี่มานี่มาเข้ากล่องนะครับ ย่างมานี่ <laughs> ผู้วานผู้ใดขี่หยังมา โคกคักโคกคักว่า มาสดคำหนึ่ง ตำบัว เอา ย่างมาย่างนี่ สวัสดีครับกล้องนั่น
สวัสดีครับ
เหลียวบ่เห็น เอา มาหยับมาอีกหยับมา อ่ำใส่กล้องนะ เห็น ว่าแล้วผมกำลังเฮ็ดหนังอยู่ ยังบูเข้ามาวะ
ก็ไม่ก่อน
พอดีให้น้องมาเอาสังกะสี อ๋อ แผ่นยาวๆ หันนี่วะ บ่ เอาอัน เราได้สังกะสีเด้อ สิเป็นแผ่นสังกะสีเด้อ สันไทยบ่แม่นเด้อ มันได้บ่ ก็สิบ่ได้อยู่บ่ คันเอาทับเทิง เริ่มเผ็ดแล้วครับแบบ
อีกสองแผ่นนี่นะ
บ่มากินอีกวะ
พอแล้ว
ฮะ ฮะ
จำอีก
ไม่รู้กัน เริ่มเผ็ดแล้วครับ ก็ดี มุงหลังคาไหมครับ เลยเห็นน้องมันมาเอาสังกะสี น้ำตาแตก แซ่บนะแต่เผ็ด น้ำตาไหล โอ้ บ่ไหวครับ เผ็ดอีหลี แซ่บ สุดยอดเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาละ สวัสดีครับ โอ้ย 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 คักขนาด